โอเคงั้นขอสวัสดีกันด้วยรู้สึกกันไหมครับแล้วก็เฟซบุ๊กวันนี้อยู่ในไมค์เพจของเกมวันนี้วันนี้ ไปเถอะ
โอ้ไม่คือว่าผมปรับเป็น
เลย เทศไท
F12 ใช่ไหม
โอ้โห
ยชิบตายแล้วชิบตายแล้วเฟสเฟสใจเย็นนะ
ว่ายได้
ปรับเป็น
เฟสเฟส
เว้ย
F12 อัดแล้วพอผมตัดปกด
ใจเย็นนะเฟสเฟสใจเย็นนะเฟส
F12 แล้วมันก็หมุนติ้วติ้ว
หมุนติ้ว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 เลยนะ
ขนาดนั้นเลย
โอ้โหแบบหมุนแบบ
โอ้ใจเย็นใจเย็นอย่าฆ่าเราผมขอร้อง
ใช้ Optifine อะ
ทำไมไฟแคกโคตรจังอะไฟแช็ก
ผม
นะ
ใครไว้ชีวิตเราผมให้50ทู
เดี๋ยวยังไม่อัดเดี๋ยว
ไอ้บ้าเอ้ยชุดโหดขนาดนี้แพ้ละ
อ้าว
ชนะก็บ้า
ใครไว้ชีวิตเราให้50 ทู
โอ้ ชนะได้ไงป๊าด
งอ
เฮ้ยจริงๆ
โหดมาก
เฮ้ยจริงๆ
ม Miracle of Life ฮะ
เฮ้ยไอ้บ้าไอ้บ้า
ไปแหลกได้ไหมทำได้หรือเปล่า
ไม่ได้
แหลกได้ไหม เฮ้ยมันมีเกาะเราไม่มีเกาะอ๋อเกือบไป
แม็ก ไม่เป็นไรแม็กนายยังคงชนะอยู่
โอ้ยเกือบตาย
เรารู้นายโหดแม็ก เรากากมาก เล่น MCSG แพ้ทุกตา
เราหัวร้อนเราไม่เล่นเลยเว้ย
<laughs>
เขาไปเล่นสองตาเอ้ยเหมือนจะชนะที่ไหนได้ฮะโดนเขาตุ๋ยอะ
เสริมนั้นฝรั่ง combo โหด
มากอะ
โหดมาก ไม่โหดนะแต่โคตรโหดเฉย
โอ้แต่แหละ โอ้ฆ่าด้วยมือยังโชดเลย
อันนึง เราต้องใช้ชีวิตแบบยาจกกิน rotten flesh
ฮะขนาดนั้นเลยเหรอ
กิน rotten flesh จุงไม่ใช่
จะบ้า โอ้ย ซื้อซาร์ดอีกอะ <laughs> เป็นคนซื้อซาร์ดบ่อย
ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ๆเปิดกล่องดีเลยมาก
กี่วิกี่วิ
ตาม
โอ้
โหหลีแคบ
ไอ้ไอ้ยะชีชาเฮ้ย
โอ้ ชีวิตเรานี่ต้องยาจกใช่ไหมไม่มีอาหารนี่แหละเหมือนตาที่แล้วเลย แต่พลิกกลับมาชนะโดยการฆ่าไฟแช็กกับอีกคนหนึ่งที่ได้สะพาย
ฮะ โชดไปที เฮ้ยเจอซัมวันว่ะ
เราไม่โชนหรอกเราออกจากกาก
ไม่เจอใครเลยอโลนมาก ตรงกลางเราเจอใครปะ
อ่า
Alone and lonely แป๊บนึง ตอนนี้ต้องการอาหารอย่างหนักไม่มีอาหารเลย
ไม่มีรองเท้า
เรามีเต็มเลยรองเท้า
อ่าจริงเปล่า
จริง
โมหรือเปล่า
หน้าบ้านเต็มเลยแม่ซื้อไว้เต็มเลย
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าลอยสิ โดนลอยตูด
เฮ้ยบอร์เดอร์เจนนะ
เฮยโยจีจี
ฮัลโหล
สู้ขัดใจ
อู้
เกือบตาย
มา
RIP นะเตง
กำ ไม่เป็นไรเราดูต่อ เราจะให้เฟสชนะเพราะเฟสเขาอัด
เฮ้ย
จะได้อัดคลิปเดียวจบๆไปเลยไงจะได้ไม่ต้องหลายคลิป
วันนั้นเขาเล่นกับไก่อะเป็น10คลิปเลยเว้ย เล่นไปได้ไงก็ไม่รู้วิวิเขาเอากันอยู่เว้ยเฮ้ย
อะเขาอะไรกันอยู่นะ
เอากันอยู่
เฮ้ย เฮ้ยนะ
เอากันอยู่
อ๋อคนนี้นี่เอง
เฮ้ยไดมอนด์
เธอคือคนที่ฉันตามหา <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยแก
แม็กเก็บมันแม็ก โอ้โห one shot what the fuck
ได้ละได้รองเท้าใส่กับเขาละ
รองเท้าหนังด้วยนะ
โซลูชัน เอ๊ะใครเปิดอะไร
ตอนนี้ไฟแช็ก กระดองแล้วนะครับ บ้านใครมีปาร์ตี้อ๋อบ้านไฟจุ่ม
ว่าทำไมเงียบ
ไอ้บ้า อ้าวไม่มีกางเกงเลยเหรอ แล้วไปเห็นจากไหน
เฮ้ยใครร้อยอย่าพึ่งใจเย็นมิ
นั่น
ตกกระจาย
สหาย
เอาแล้วเอาแล้วแม็ก
นึกว่าใครจะมา
เอาแล้วแม็กเอาแล้วแม็ก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอไปเก็บสะพายก่อนได้ไหม
แม็ก แม็กจงวิ่งแล้วอย่าเยอะแล้วอย่า
วิ่ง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 เอามีคนเก็บสะพายแล้ว
เดิน อย่าหันหน้ากลับหลัง
หันหน้ากลับ
แม็กกระโดดลงน้ำสิแม็ก
ตรงไปตรงไปซะเออแหละสะใจละ
ขี้ไปหนึ่งตัว อ้าวแม็กตกตาม แม็กตกตาม
เออจะไปเก็บของ
ไม่ทันแล้วแม็กมีคนตามมา
เฮ้ยมีคนตกตามมาอีกคนนึงอย่าพึ่ง โอ้โหแล้วเก็บอะไรได้บ้างเนี่ยไม่น่ารอด
XD เซ็กดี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 
อยู่ไหนเดี๋ยวไปช่วย อ๋อรู้ละ
โอ้โดนเอ้ยยังไม่ได้โดนแย่งเลย
กระดือยกระดือย
กระดีกระดีนะ
เฮ้ยผมรอดละ
นี่หนอนใช่ไหมชิเมโจได
ชิเมโจได้โอ้ยเพลงโคตรเก่า <laughs> เราจะไม่ร้องเว้ยมันจะสื่อถึงอายุ
บอกว่าร้องไงวะ
อ้าวแม็กร้องเป็นเหรอแม็กก็ร้องดิ
แม็กเราไปแม็กเราไป
คือไม่คือไม่ทันว่ะ
ไม่โอ
ไม่ทัน
นะ
้ใส่ไว้หรือชอบ
จริงเหรอจริงเหรอ
เขาว่ามางี้
เฮ้ยแต่เคยได้ยินหรือเปล่า
แม็กหลังหนึ่งตัวชิเมโจไดกำลังมา
เห็นแล้วกำลังหนีอยู่
อ๋อเห็นแล้วแก
นอนชายเขียว
เอาจะเกี่ยว
ตื้อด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 ื้อ
เอาแล้วเฟสเดินมาทางเดียวกับแม็กเลย
ไม่น่าไหวอ่ะเพราะว่า
เอ้ยเขาเห็นไหมเขาเห็น
เอาแล้วเอาแล้วแม็กบวกอยู่ครับแม็ก
I see someone
ไหว อ้าวนั่นไง นั่นไงเฟสเอาใครแม็กหรืออ๋อนั่น
เฮ้ยเอานี่เว้ย
ฮะ
เฟสไม่เอาแม็กเลยเฟสปล่อยแม็กไว้เจอตอนเล่นแมท
ไปไหนแล้ววะ
อืม
ไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้ล่ะแต่ที่รู้
ไม่โซลูชันเข้าออกเข้าออกกำ
ไม่แล้วไอ้นายไปไหนแล้วอะ เอา เฮ้ยมันอยู่ไหนอะ
เหมือนกัน
ไม่รู้แหละ
ตอนนี้เหลือเลือดอยู่สองหัวใจ
เรายังไม่ได้ดูเฟส ดูให้
แล้วก็มีคนตามมา
อ๋ออยู่ในน้ำอยู่ในน้ำข้างหลังอ่ะ
เจอแล้ว
นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ
จะไปไหนเอ้า
เออไม่ทันไม่ทันมันมีเรือ
ไอ้บ้า เฮ้ยไม่ไปก็ได้
อยากได้ตัวเอนชานหนักมาก
โกรธแล้วชิ คิดว่าหนีได้คนเดียวหรอ แม่เขาอยากแว้นนะดิ
ครับสอนอนุแม็กครับ
enchantment อยู่ไหนอ่ะ
สักที่เลยเชื่อเรา
เรียบร้อยหนึ่งที
เชี่ย
ไอ้บ้า
กระเป๋าไม่มีแน่นอนอันนี้100%
จะรีบช่วยเหลือ
ใช่จากใจ
กับ
ไอ้
ไอชื่อ
วัด วัด
ไม่รู้ล่ะ
วัดเถอะ
กลาง
แต่คือเราถ้าเราจะขำเราจะขำไอคนที่เพิ่งออกไปเนี่ย
อืม
มันชื่อว่าบัตแมน YouTube บัตแปลว่าตูด
ไม่เอาบัตรละเอีย
บัตละเอีย
เอา เฉยเฉย
ต้องมีคนตามมานะ โอเคเรียบร้อยตรงกลางเกลี้ยง
นะ ไปดูเฟสกันเฟสเก็บสิเฟสเก็บมัน
เขาร้องเอา
โอ้ เฟสยิงใต้บาดาลครับ
เดี๋ยวขึ้นก่อนขึ้นก่อน
อยากได้
เดี๋ยวตาย
โดน hitbox มันเยอะกว่ามันตีจากใต้
อยากได้ enchantment หนักมาก
ตีน hitbox มันเยอะกว่า
มาเลยเต็งมาเลยเต็ง
แล้วนั่นใครอ่ะไม่รู้เหมือนกัน
เฟสหลัง
เออเอ้ยอย่าอย่าอย่า
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป อย่างน้อยขึ้นไปได้นี่ก่อนนี่ก่อนไปกลางไปกลางไปเจอแม็ก
เดี๋ยวก่อนตบคนอยู่ ใจเย็น
เฟสก็เช่นกัน
เฮ้ยตรงเฟสก็ตรงอยู่ เฟสเอาให้ได้
โอ้
โอเค
เอาว่ะ1-1ว่ะ
เฮ้ยอย่าพึ่งนะแม็กขอก่อน
1-1 ว่ะ 1-1ว่ะ
ขอพักก่อน
คนไทยเข้ามาเต็มเลยว่ะ
แม็กแม็กอย่าพึ่งนะแม็ก
ทิ้งก่อนอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด
แม็กเราน้องเอ้ยเราพี่น้องกันเว้ยเราปองดังกันทุยปองดองกันได้เราคุยกันได้เสมอ
ฟังดัง
ของอย่างเยอะเลย น้องกัน
เฟสก็เช่นกัน
รอ DM รอ DM รอพร้อมกันก่อนค่อย1-1
ความจริงก็พร้อมแล้วนะ
ชี้ชะตาใครเทพกว่ากัน
ยังไม่พร้อมเหลือสามเอง ไม่ใช่เหลือสามมาเต็ม
อยากได้ไอ้นี่หนักมาก เอ้ยซับไม่ทัน
คนไทยเข้ามาหนักมาก
อยากได้ enchantment หนักมาก
พี่กี้เข้ามาหนักมาก
ปิกกี้เข้ามาหนักมาก
คนดังคนดัง
ใครอ๋อ
4,000 sub เก่งมาก
ปิกกี้ปิกกี้
ใครอ่ะใครอ่ะใครอ่ะที่แบบ
เขาร้องใครโอ้ตายละ จะเอาแล้วบอกนะ
เอาเลย อยากได้ enchantment จุง
ใคร sub เราถือว่าเป็นคนดังหมด
เขา ใช่เหรอ
<laughs> โอเคฮะ
แล้วคนดังที่แอปเปิล หาแม็กกัน แล้วแม็ก
เรากลางละ
คนดังกระโดดดึงดังอะ
ดังด้วย
บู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 ไม่ต้องส่งคอนครูมาใจเย็น
รอพี่เฟสที่ตรงกลางทุกวันเลย
นั่นข้างหลังอะแม็ก
เขาก็วางงั้นแหละ
เอาแล้ว
เย้
เฮ้ยทำไมแหลกวะ
เอาแล้ว เอาแล้วแม็กแม็ก combo แม็ก
เอาเลยอะชิวพูดเลย
combo combo แม็กเอาแล้ว combo แข่งกับ combo
ไม่ไหวอะไม่ไหวละไม่ไหวละ
เอาแล้วแม็กแม็กตายแม็กแม็กตายเอือก
ว้าว
เอ้ย
เอือก
เหลือสองเหลือสอง เหลือสอง
โหดมาก
จีจีจี
ว้าว
คนไทยเข้ามาหนักมาก
โอเคชอบคลิปนี้ค่ะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วเจอกันใหม่ part หน้าวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย